สาม อานนทเถระคาถา ภาษิตของพระอานนทเถระ พระอานนทเถระ เมื่อสังคายนาพระธรรมได้กล่าวภาษิตเหล่านี้ว่า หนึ่งพันสิบเจ็ด บัณฑิตไม่พึงทำความเป็นสหายกับผู้พูดส่อเสียด สาม อานนทเถระคาถา ภาษิตของพระอานนทเถระ พระอานนทเถระเมื่อสังคายนาพระธรรมได้กล่าวภาษิตเหล่านี้ว่า หนึ่งพันสิบเจ็ด บัณฑิตไม่พึงทำความเป็นสหายกับคนพูดส่อเสียดหนึ่ง คนมักโกรธหนึ่ง คนตระหนี่หนึ่ง คนชอบใจที่จะให้ผู้อื่นพินาศหนึ่ง เพราะการสมาคมกับคนชั่วเป็นความเลวหนึ่ง หนึ่งพันสิบแปด บัณฑิตพึงทำความเป็นสหายกับคนที่มีศรัทธาหนึ่ง มีศีลเป็นที่รักหนึ่ง มีปัญญาหนึ่ง เป็นพหูสูตรหนึ่ง เพราะการสมาคมกับคนดีทั้งหลายเป็นความเจริญ หนึ่งพันสิบเก้า ขอเชิญดูอัตภาพที่ผ้าและอาภรณ์เป็นต้นทำให้วิจิตร มีกายเป็นแผล มีกระดูกสามร้อยท่อนเป็นโครงร่าง กระสับกระส่าย ที่พวกคนเขาดำริหวังกันส่วนมาก ซึ่งไม่มีความยั่งยืนตั้งมั่น หนึ่งพันยี่สิบ ขอเชิญดูอัตภาพที่สตรีใช้แก้วมณีและต่างหูแต่งให้วิจิตร ซึ่งมีหนังหุ้มกระดูกไว้ภายใน งามพร้อมเสื้อผ้า หนึ่งพันยี่สิบเอ็ด เท้าทั้งสองย้อมด้วยครั่งสด หน้าทาด้วยจุน ก็สามารถทำคนเขาให้ลุ่มหลง แต่ไม่สามารถทำคนที่แสวงหาฝั่งคือนิพพานให้ลุ่มหลงได้ หนึ่งพันยี่สิบสอง ผมที่ตกแต่งให้เป็นลอนดังกระดานหมากรุก ตาทั้งสองที่หยอดด้วยยาหยอดตาที่สามารถทำความเขลาให้ลุ่มหลง แต่ไม่สามารถทำคนที่แสวงหาฝั่ง คือนิพพานให้ลุ่มหลงได้ หนึ่งพันยี่สิบสาม กายที่มีสภาพเปื่อยเน่าเป็นธรรมดาซึ่งตกแต่งแล้ว เหมือนกล่องยาหยอดตาใหม่ๆที่งดงาม ก็สามารถทำคนเขลาให้ลุ่มหลง แต่ไม่สามารถทำคนแสวงหาฝั่งคือนิพพานให้ลุ่มหลงได้ หนึ่งพันยี่สิบสี่ พระอานนทเถระ ผู้โคตมะโคลด เป็นพหูสูตร กล่าวธรรมได้อย่างวิจิตร เป็นพุทธอุปถาก ปลงภาระได้แล้ว พรากจากกิเลสที่ประกอบสัตว์ไว้ พอเอนกายลงนอน หนึ่งพันยี่สิบห้า สิ้นอาสวะพรากจากกิเลสที่ประกอบสัตว์ไว้ ล่วงกิเลสเป็นเครื่องข้อง ดับกิเลสได้สนิท ถึงฝั่งแห่งความเกิดและความตาย ยังทรงร่างกายซึ่งมีในภพสุดท้ายอยู่ หนึ่งพันยี่สิบหก ธรรมทั้งหลายของพระพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นเผ่าพันธุ์แห่งดวงอาทิตย์ ตั้งอยู่เฉพาะในบุรุษพิเศษใด บุรุษพิเศษนั้น คือพระอนนทโคตมะโคต ยังดำรงอยู่ในหนทางเป็นที่ดำเนินไปสู่นิพพาน หนึ่งพันยี่สิบเจ็ด เราได้เรียนมาจากพระพุทธเจ้า แปดหมื่นสองพัน พระธรรมขันธ์ จากภิกษุ สองพัน พระธรรมขันธ์ จึงรวมธรรมที่เราช่ำชองคล่องปากได้ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ หนึ่งพันยี่สิบแปด คนที่มีการศึกษาน้อยนี้แก่ไปเปล่าเหมือนโคผลิพัต เขาเจริญแต่เนื้อหนัง ส่วนปัญญาหาเจริญไม่ หนึ่งพันยี่สิบเก้า ผู้มีการศึกษามากกลับดูหมิ่นผู้มีการศึกษาน้อย เพราะการศึกษาเป็นเหตุย่อมปรากฏแก่เรา เหมือนคนตาบอดถือดวงประทีปไป หนึ่งพันสามสิบ บุคคลพึงเข้าไปนั่งใกล้ท่านผู้เป็นพหูสูตร ทั้งไม่ควรทำสุตตะให้เสื่อมสูญไป เพราะความเป็นพหูสูตรนั้นเป็นรากเหง้าของพรหมจรรย์ ฉะนั้นจึงควรเป็นผู้ทรงธรรม หนึ่งพันสามสิบเอ็ด บุคคลรู้เบื้องต้นและเบื้องปลายภาษิต รู้อรรถะแห่งภาษิต ฉลาดในนิรุตติและในบท เรียนทำให้รู้ให้เข้าใจดีและพิจารณาเนื้อความ หนึ่งพันสามสิบสอง เขาก็ทำความพอใจด้วยความอดทน พยายามพิจารณาไตร่ตรองถึงนามรูปนั้น เริ่มตั้งความเพียรในเวลาที่ควรประคองจิตเป็นต้น จึงจะพึงเป็นผู้มีจิตตั้งมั่นดีในภายในได้ หนึ่งพันสามสิบสาม ผู้หวังความรู้แจ้งธรรมพึงคบหาท่านผู้เป็นพหูสูตร ทรงธรรมมีปัญญาเป็นพุทธสาวกเช่นนั้น บุคคลผู้เป็นพหูสูตรทรงธรรม รักษาคลังธรรมของพระพุทธเจ้าผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ ผู้เป็นพหูสูตรเช่นนั้นเป็นดวงตา และเป็นปูชนียบุคคลของชาวโลกทั้งมวล หนึ่งพันสามสิบห้า ภิกษุมีธรรม เป็นที่มายินดี ยินดีแล้วในธรรม พิจารณาใคร่ครวญถึงธรรม ระลึกถึงธรรมอยู่ ก็ย่อมไม่เสื่อมจากพระสัทธรรม ห หนึ่งพันสามสิบหก ภิกษุผู้หนักในความตระหนี่กาย เมื่อกายและชีวิตเสื่อมไปอยู่ เธอไม่ขยันหมั่นเพียร ยังติดความสุขทางกาย จะมีความผาสุกด้วยความเป็นสมณะได้แต่ที่ไหน หนึ่งพันสามสิบเจ็ด ทิศทุกทิศไม่ปรากฏ ธรรมทั้งหลายก็ไม่แจ่มแจ้งแก่เรา เมื่อพระธรรมเสนาบดีซึ่งเป็นกัลยาณมิตร นิพพานเสียแล้ว โลกนี้ทั้งหมดปรากฏเหมือนกับว่ามืดมิด หนึ่งพันสามสิบแปด กัลยาณมิตรเช่นนั้นย่อมไม่มีแก่ผู้ปราศจากสหาย ผู้มีพระศาสดาล่วงลับเหมือนกายคตาสติ หนึ่งพันสามสิบเก้า มิตรเก่าก็ล่วงลับไป จิตของเราไม่ยอมสมาคมกับมิตรใหม่ วันนี้เรานั้น ขอเข้าฌานอยู่คนเดียว เหมือนกับนกเข้าอยู่ประจำรังในฤดูฝน พระศาสดาตรัสกับพระอานนทเถระด้วยพระพุทธภาษิตว่า หนึ่งพันสี่สิบ เธออย่าได้ห้ามชนหมู่มากผู้เป็นชาวต่างรัฐต่างถิ่น ที่พากันมาไม่ทันพบเรา ชนเหล่านั้นมุ่งฟังธรรม จงเข้าพบเราได้ นี่แหละเป็นเวลาเข้าพบเรา พระอานนทเถระได้ฟังพุทธดำรัสนั้นแล้วได้กล่าวภาษิตเหล่านี้ว่า หนึ่งพันสี่สิบเอ็ด พระศาสดาผู้มีพระจักษุทรงประทานพระวโรกาส ไม่ทรงห้ามชนหมู่มากซึ่งเป็นชาวต่างรัฐต่างถิ่น ที่พากันมาไม่ทันเข้าเฝ้า หนึ่งพันสี่สิบสอง เมื่อเราเป็นเสขาบุคคลอยู่ยี่สิบห้าปี กามสัญญามิได้เกิดขึ้น ท่านจงมองเห็นธรรมว่าเป็นธรรมที่ดีงาม หนึ่งพันสี่สิบสาม เมื่อเราเป็นเสขาบุคคลอยู่ยี่สิบห้าปี โทสะสัญญามิได้เกิดขึ้น ท่านจงมองเห็นธรรมว่าเป็นธรรมดีงาม หนึ่งพันสี่สิบสี่ เราได้อุปถากพระผู้มีพระภาคด้วยเมตตากายกรรม ดุจพระฉายาที่ติดตามพระองค์เป็นเวลายี่สิบห้าปี หนึ่งพันสี่สิบห้า เราได้อุปถากพระผู้มีพระภาคด้วยเมตตาวจีกรรม ดุจพระฉายาที่ติดตามพระองค์เป็นเวลายี่สิบห้าปี หนึ่งพันสี่สิบหก เราได้อุปถากพระผู้มีพระภาคด้วยเมตตามโนกรรม ดุจพระฉายาที่ติดตามพระองค์เป็นเวลายี่สิบห้าปี หนึ่งพันสี่สิบเจ็ด เมื่อพระพุทธองค์เสด็จจงกรม เราได้จงกรมตามเบื้องพระปฤษฎางค์ของพระองค์ เมื่อพระองค์ทรงแสดงธรรมอยู่ ญาณได้เกิดขึ้นแก่เรา หนึ่งพันสี่สิบแปด เรายังเป็นเสขะมีกิจที่ต้องทำ ยังไม่ได้บรรลุอรหันต์ แต่พระศาสดาผู้ทรงอนุเคราะห์เราปรากฏว่าปรินิพพานเสียแล้ว หนึ่งพันสี่สิบเก้า เวลานั้นเราได้มีความสะพรึงกลัว และขนพองสยองเกล้า ในเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประกอบด้วยพระคุณอย่างประเสริฐ โดยอาการทั้งปวง เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว พระธรรมสังคาหกาจารย์ทั้งหลาย เมื่อจะสรรเสริญพระอานนทเถระ จึงได้กล่าวภาษิตเหล่านี้ว่า หนึ่งพันห้าสิบ พระอานนทเถระ เป็นพหูสูตรทรงธรรม รักษาคลังธรรมของพระพุทธเจ้า ผู้แสวงคุณอันยิ่งใหญ่ เป็นดวงตาของชาวโลกทั้งมวล ปรินิพพานเสียแล้ว หนึ่งพันห้าสิบเอ็ด พระอานนทเถระเป็นพหูสูตรทรงธรรม รักษาคลังธรรมของพระพุทธเจ้า ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ เป็นดวงตาของชาวโลกทั้งมวล กำจัดความมืดในโลกที่มืดมนได้ หนึ่งพันห้าสิบสอง พระอานนทเถระ มีคติ มีสติ มีทิฏฐิ แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ และทรงพระสัทธรรมไว้ ได้เป็นบ่อเกิดรัตนะ พระอานนทเถระก่อนปรินิพพาน ได้กล่าวภาษิตสุดท้ายว่า หนึ่งพันห้าสิบสาม เราได้ปรนนิบัติพระศาสดา ได้ทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ปลงภาระที่หนักเสียได้ บัดนี้ไม่มีการเกิดอีก ติงสนิบาตจบ